ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลูกเขยยวนครับผม นี่วันนี้มาหาเห็ดกันอีกแล้วเดี๋ยว ดูเวลาก่อน ตีสองสี่สิบห้าครับผมวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนครับผม เมื่อกี้ตอนขึ้นมาโอ้ใจชื้นขึ้นมาครับ เจอน้าเขามาหากันก่อนครับผม เจอหมูแบบอย่างใหญ่ครับนี่ จะดูผมเจอดิ เจอแค่นี้ มันจะมีแค่สองหลุม หรือเปล่าไม่รู้แต่ก็ยังดีครับยังได้เจอครับผม เนี่ยเมื่อกี้ที่น้าเขาจิ้มข้างล่างโอ้โห หมูอย่างใหญ่ครับผม นี่ อ่านี่อ่าเดี๋ยวตั้งกล้องดีๆ ไปทำไมเราเจอหมูเล็กนะ อ่าครับ บอกเลยคำเดียวว่าตอนนี้ลง <laughs> ลงไปแล้วก็เดินวนหาทางลงจนไม่รู้อยู่ฝั่งทางไหนบ้านเราจนมานี่ เจอเห็ดครับผม ลงจนเจอเห็ด หมูนี่มันจะหมูใหญ่ครับผม มันพะเยออยู่นี่ มันจะหมูใหญ่นะนี่ นี่ บินพะเยอนะ ไม่รู้จะใหญ่ขนาดไหนเดี๋ยวลองกินดูครับ กินลองดูไปบนนะ มุมกล้องดีๆกัน ดินก็เยอะ ดินก็เยอะ โอ้เต็มเลย กินเลยครับเสียเวลา แบตหมด แล้ว อุ้ย ไฟหัวนะครับเดี๋ยวไฟหัวหมด เอามาหัวเดียวด้วยลืม เดี๋ยวถ้าลงถ้าลงไม่ได้ก็ต้อง ให้เขยยวนมา มาหู้รับครับผม จับทิศถูก แต่นี้เดี๋ยวหาเห็ดไปก่อน ทางทาง บนมั่วไปเดี๋ยวก็ต้องเจอจุดที่มันจำได้จากจุดหนึ่งอะ แต่ก็ไม่ได้เดินบ่อยซะด้วยเขานี่ นี่รอบที่สองครับผม ที่มาเดิน สามดิกลางกลางวัน กลางวันเดินมาสองรอบสองรอบ โอ้ย ดีมันเจอเห็ดนี้นะ เดินหลงมั่ว ลงแล้วยังไม่เจอเห็ดนี่แย่เลย ลงแล้วเจอเห็ดนี่ยังพอจะได้อยู่ครับ หลงแล้วมันเจอเห็ดนี่ยังพอได้ หายเหงาหน่อยครับ เห็นไหมตรงนี้ เห็นไหม ดอกใหญ่ อยู่คนเดียวมันก็จะเหงา หน่อยๆ นี่ ดอกกำลังสวยเลย จิ้มยากครับผมมันหินเยอะ กล้องอาจจะไม่ดีสักเท่าไหร่ต้องขออภัยด้วย มันอยู่ใต้หินครับผมอันนี้ผมงัดหินออก หักเฉย บานบาน จิ้มยากครับผม นี่ครับผมจิ้มเสร็จแล้ว ประมาณสักโลนึงน่าจะได้ ไป ฮะ โอ้แย่ครับกว่าจะลงถึงทางกว่าจะหาทิศจับจุดเจอครับผมไฟแบตก็หมด นี่กี่โมงสี่ทุ่ม ตีสี่ครับผม แบตมันไม่ได้ชาร์จมาแล้วโหแล้วลงด้วยก็เลยเสียใจเสียไปเลย เฮ้ย แบตมันจะหมด <laughs> อ่ะไป โอเคครับ พอได้เห็ดสัก สองหมู่ก็ประมาณสักเกือบเกือบ โลครึ่งประมาณนั้นครับ อ่ะโอเคครับถ้าชอบลืมกดไลค์กด subscribe ครับกลับบ้านไปชาร์จแบตแล้วเจอกันตอนเช้าครับผมสวัสดีครับ